โย่ สวัสดีครับทุกคน ผมเอง TownJK และผมมีเรื่องสำคัญจะประกาศ นั่นก็คือ เรานั้น มี membership กับ Super Thanks แล้ว ก็ขอบคุณผู้ติดตามหลาย ๆ คนด้วยที่คอยติดตามเพื่อที่จะทำให้ผมดันได้ Super Thanks กับ membership มานะครับ ซึ่ง membership เราเนี่ยก็จะมีทั้งสิทธิพิเศษหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่ชาวตัวกลมๆชาวตัวกลมๆใส่ไข่ ชาวตัวกลมบ้านรวย และชาวตัวกลมบ้านรวยชิบหายเลย
Here comes the money. Money, money,
Dollar, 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 dollar. และอีกระบบหนึงก็คือระบบ Super Thanks ที่คุณสามารถจ่าย Super Thanks เพื่อเป็นค่าเน็ตหรือค่าเงินกินข้าวของผมนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้แหละครับผม คลิปนี้เป็นเพียงคลิปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องว่าเรานั้นมี Super Chat กับ Membership เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมสมัคร แล้วก็ให้ Super Thanks เพื่อเป็นค่าขนมหรือค่าเน็ตอะไรสักอย่างด้วยนะครับผม แล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ